มงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ครับ
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งฮะ
สวัสดีครับมงคลเพชรเพชรยินดีคานิมีครับผม
โอ้ดูร่างกายดีมากนะเนี่ย
ครับผม
เริ่มซ้อมแล้วใช่ไหม
ก็เริ่มซ้อมแล้วครับผม
มีรายการแล้ว
ก็มีแล้วครับผม
วันไหนครับ
วันที่สามสิบครับสามสิบกรกฎาคมครับ
เป็นเดือนนะ
ต่อยกับต่อยกับกิ่งซางเล็กว่า
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างเจอกับกินซังเล็ก
ก็คิดหนักอยู่ครับก็มวยซ้ายครับผม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับมวยซ้ายครับ
เราเราไม่ชอบชกกับมวยไทยเหรอ
ครับผม
ทำไมอ่ะมันมันบังไม่ทันเหรอ
บังไม่ทันครับบังไม่เป็นครับ
เหรอ
ครับผม
โอ้อย่าเอาชายโครงไปรับแทนนะ
ครับ
เออ แล้วเป็นไงที่ผ่านมาฟอร์มเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ล่าสุดก็ต่อยวันครับผม ก็ชนะ
ต่อย ONE ชนะมา
ครับผม
แล้วก็ในไทยอ่ะในไทยไฟต์สุดท้ายเมื่อไหร่
ไทยก็แพ้ครับ
แพ้ใครจำได้ไหม
แพ้ช่อฟ้าครับผม
ใต้
อ๋อที่ใต้อ๋อ
ครับผมที่ใต้ครับผม
วันนั้น วันนั้นแพ้ไงเพราะไปลงเอววะเกี่ยววะ
ครับผมน่าจะน่าจะลงเอวเลยครับ
ทำไมทำไม ทำไมแฟนมวยเขาชอบทำไมมงคลเพชรชอบลงเอวนี่เพราะอะไร
ก็ถ้าหมดก็ลงครับ ถ้าไม่หมดก็ไม่ลงครับ
ง่ายๆเลย
ครับผม
เออตอบตรงดีว่ะ
ครับ
เออ ผมหมดแรงครับลงเอว
เพราะเพราะในวันก็มีลงเหมือนกันนะเป็นการป้องกันของเรา
ครับผม
เป็น
ด้วย
ครับ
เหลี่ยมป้องกันตัวด้วยนะ
ครับผม
อ๋อ เห็นบอกว่าในการกรวันเนี่ย ตอนนี้เราอยู่รุ่นไหนนะ
ก็ผมติดอยู่อันดับสี่ครับผม
อันดับสี่รุ่น
รุ่นหกสิบสองกิโลครับ
เขาเรียกอะไรแบนตัมเวทป่ะ น่าจะใช่เลยเขาเรียกอ่า
ใช่ไหม ไม่รู้
แบนตัมเวทหรือฟลายเวทไม่รู้ เออว่ะรถถังเป็นแชมป์อยู่
ครับผม
ก็แสดงว่าอนาคตก็มีโอกาสได้ชิงสิใช่ไหม
ครับผม
เป็นเป็นความเป้าหมายของเราอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
เป็นไงถ้าเกิดว่าเจอรถถังจริง
ก็น่าจะได้ครับ
เออ แต่ล่าสุดมันเหมือนมีประเด็นประเด็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละโลกโซเชียลเนี่ยโอ้โหสนใจกันมาก
น่าจะ อ๋อ
ที่เราเหมือนก่อนหน้านี้เราออกข่าวว่าอยากจะชิงใช่ป่ะ
ครับผม ครับ
อ่า แล้วรถถังบอกว่าให้เราไปอ่าทำฟอร์มมาก่อน
ครับผม
แล้วเราว่ายังไงต่อ
ก็แล้วแต่เขาครับว่าทำก็ทำครับ แล้วก็ผมสร้างกระแสกันมาว่า ผมก็อยากต่อยครับ
เออจริง ๆ มันไม่ได้คือเป้าหมายของนักมวยทุกคนก็คืออยากเป็นแชมป์ประมาณนี้อยากจะชิงแชมป์อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเราได้เจอรถถังคิดว่าเกมมันจะเป็นยังไง
ใช่ครับผม ใช่ครับ สูสีแน่นอนครับผม
รอเคยต่อยกันไหมในไทย
ครับผม ไม่เคยครับ
อ่า เรากับรถถังใครเป็นรุ่นพี่
น่าจะเป็นผมมั้งครับเพราะผมก็ปีนี้ปียี่สิบหกครับ
ยี่หกรถถังประมาณยี่สามยี่สี่ประมาณนี้อ๋อก็รุ่นพี่แต่ว่าในไทยไม่เคยต่อยกันเนาะ
ครับผม
แล้วในรายการ ONE เนี่ย ถ้าเกิดว่าต่อยกับรถถังแล้วเรื่องของกติกาอะไรเงี้ยเราเราคุ้นชินหรือยังกับการชก ONE
ก็ชินแล้วครับ ก็ต่อยมาสี่ไฟต์แล้วครับ
เป็นไงต่อยสี่ไฟต์ที่ผ่านมา
ก็ชนะหมดครับ
โอ้ตอนนี้นี่
มีชนะใครบ้าง มีกาก้าด้วยไหม
กาก้าก็มีครับ
กล้าด้วย เจ้าฝรั่งสามคน
ครับผม
เออก็ก็มีโอกาสได้จริง ก็รอรอแค่เวลา
ครับผมรอแค่เวลาครับผม
ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็กลับมาต่อยที่ไทยก่อน
ครับผม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ประมาณห้าสิบห้าสิบครับผมเพิ่ง
ยังไม่เริ่มเร่งเท่าไหร่เนาะ
ครับ ครับผมยังไม่เร่งครับ
ถ้าดูจากโอกาสที่จะเจอรถถังนี่ต้องต้องยังไงครับ ทางทีมงาน ถ้าจะเอาใจทีมงาน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีปรับอีกรอบครับผม ถ้าถ้าได้เจอรถถังจริงครับ
ก็อาจจะเจอเจอกับคนอื่นก่อนสักรอบสองรอบอย่างนี้เหรอสักไฟต์สองไฟต์เหรอ
ใช่ครับผม
ตามระดับ
ครับผม
อ๋อตามดับไปเรื่อยๆ
ตามระดับ
ครับผม
อ่าฝากถึงทีมงานวันหน่อยขอชิงหน่อย
ครับก็ผมจะตั้งใจซ้อมครับผม แล้วผมอยากขึ้นไปหารถถังครับผม
โอเค
แต่ว่า
ฝากฝากอะไรถึงรถถังหน่อยไหม
ครับก็รถถังก็เตรียมตัวไว้รอไว้เลยนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ผมเดี๋ยวผมขึ้นไปหาครับ
โอเค
แต่ไม่มีอะไรในกอไผ่เนาะ
อ่า
ครับ
คือว่าหลังจากวันนั้นที่โพสต์กันแล้วเหมือนกับมีดราม่านิดหน่อยก็
ก็ไม่มีอะไรข้องใจผิดใจกันครับ
อ่า ก็เอ่อด้วยความเป็นสปิริตนักกีฬาทั้งคู่
ครับผมเออก็ผมที่พูดขึ้นไปว่าผมก็อยากต่อยครับ
คืออยากชิงประเด็นคือ
อ่า
เนี่ยผมผมอยากกินครับ
แค่อยากชิง
เป็นกระแสเป็นการโพสต์แล้วคนเอาไปตีความเอาเองไม่มีอะไรไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรกัน
ครับผม ไม่ได้โกรธไม่เกลียดอะไรกันครับ
โอเค ขอบคุณมากครับครับผม
ครับ